มือค่ะ ค่ะปรบมือ
คือกลุ่มเป้าหมายห้องนี้จะติวม.5 เทอม2และม.6 เทอม1เต็มรูปคำว่าเต็มรูปคือผมคุยกับพี่สจไก่ตลอดว่าเราขับเคลื่อนในตลอดระยะเวลา
ผอ.SURAPONG นะคะท่านเจ้าภาพนะคะในวันนี้นะคะรวมถึงท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะท่านประธานศิษย์เก่าแดงนะคะรวมถึงเรื่องที่เมื่อกี้พี่แอมนะได้หารือกับทางท่านผอ.อาไป
ค่ะวันนี้เรามีท่านสสนะคะที่เข้าใจ
ตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการท่านสุรพงษ์รัตนโคตรท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ท่านมีความรู้สึกอย่างไรในพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการค่ะ
ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ MOU ระหว่าง2โรงเรียนนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสุชาติสุจินพรรมนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบุแกรงวิทยาคมและท่านผู้อำนวยการชำนาญเกศระโดย วันนี้ได้มอบหมายให้ท่านรองถวิลศรีสุขนะฮะ มาลงนามซึ่งวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนเรื่องของวิชาการโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์และ3โรงเรียนที่อยู่ตรงนี้ได้เห็นพ้องต้องกันที่จะขับเคลื่อนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในรูปแบบทั้งเชิงวิชาการและวิชาชีพนะครับซึ่งการลงนามครั้งนี้จะทำการติวเตอร์ทางวิชาการ สู่รั้วอุดมศึกษาหรือรั้วมหาวิทยาลัย สำหรับนักเรียนชั้นม.5 เทอม2และม.6/1 ครับซึ่งจะเริ่มทำการติวและขับเคลื่อนวิชาการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไปครับ
เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการท่านสุชาติสุจินพรำท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบุแกรงวิทยาคมค่ะท่านมีความรู้สึกอย่างไรคะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านดร.สุรพงษ์รัตนโคตรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์นะครับท่านเป็นผู้นำวิชาการนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการที่เห็นความสำคัญของลูกหลานชาวจอมพระเรานะครับท่านมีวิสัยทัศน์มากนะครับในเรื่องของการพัฒนาส่งเสริมเด็กเพื่อให้ติดมหาวิทยาลัยเยอะๆนะครับนอกจากท่านจะพัฒนาโรงเรียนของท่านแล้วท่านยัง ให้ความเมตตากับโรงเรียนรอบข้างนะครับในอำเภอ จอมพระนะครับบุแกงวิทยาคมก็เป็นโรงเรียนหนึ่งนะครับที่อยู่ใน สหวิทยาเขต3จอมสุรินทร์นะครับท่านก็ ไม่ทิ้งนะครับจับมือกันแล้วไปด้วยกันนะครับ ก็ถือว่า เป็นการพัฒนาลูกๆนักเรียนนะครับในอำเภอจอมพระเราเนี่ยให้ติดมหาวิทยาลัยในสาขาที่ ลูกๆนักเรียนเนี่ยมุ่งมั่นและก็ตั้งใจโดยใช้กระบวนการในการติวนะครับ โรงเรียนของเราในอำเภอจอมพระเนี่ยต้องขอขอบคุณท่าน ดร.สุรพงษ์รัตนโคตรนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ที่ ได้ให้ความอนุเคราะห์โรงเรียนพวกเรามาร่วมด้วยนะครับ มาร่วมมาเป็นภาคีเครือข่ายทางวิชาการนะครับ ผมเองรู้สึกยินดีและก็ต้องขอบคุณแทน ลูกๆบุแกรงวิทยาคมนะครับ ที่มีโอกาสได้มาร่วมนะครับในการพัฒนาลูกๆของเราก็คาดหวังว่ากิจกรรมนี้จะสร้างความสุขความสำเร็จให้กับพี่น้องชาวอำเภอจอมพระเราอย่างดีต้องขอขอบคุณท่านดร.สุรพงษ์อย่างสูงครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านรองถวิล ศรีสุข ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการชำนาญเกศโสระนะครับ ได้มา ร่วมพิธีลงนาม MOU ทางวิชาการกับโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านดร.สุรพงษ์รัตนโคตรนะครับ ที่ผู้อำนวยการโรงเรียนจอมพระที่ได้ให้ความสำคัญกับลูกๆนักเรียนในเครือข่าย จอมสุรินทร์ของเรานะครับ ซึ่งเป็นการ ลงนามพิธีลงนามที่ทางวิชาการที่มีความหมายกับลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ ต้องในนามโรงเรียนหนองสนิทวิทยานะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านดร.สุรพงษ์รัตนโคตรเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้ความสำคัญกับโรงเรียนเล็กๆของเรานะครับ ก็ลูกๆหนองสนิทวิทยาก็จะได้มีโอกาสได้สัมผัสการติวแบบเข้ม เพื่อจะได้ มีที่เรียนและก็มีวิชาชีพ และก็คณะที่สนใจนะครับ ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์และท่านดร.สุรพงษ์รัตนโคตรเป็นอย่างสูงครับผม